สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมนะวันนี้เราก็มาอยู่กับ แม็คคันเร่งจมครับผมนะฮะ ก็วันนี้จะพา Super Great นะฮะ ไปติดฟิล์มนะครับผมนะฮะไปติดฟิล์มแล้วก็น่าจะทำแอร์ด้วยนะฮะเพราะว่ารถมันจอดนานมากๆเลยนะครับผมนะฮะ โหดูตัด <laughs> ผมนะอ๋อนี่ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องนะครับผมนะวอร์มเครื่องไว้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ จะได้เอารถไปติดแอร์นะครับผมนะฮะ Super Great ของเรา เดี๋ยวก็จะได้วิ่งล่องเร็วๆนี้นะครับผมนะเจอกันได้นะครับผมนะฮะ สำหรับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเจอได้ครับผมทุกภาคนะครับผมนะ ไปหมดครับผม ไป นี่ครับผมนะฮะก็ จะได้เอารถออกไป ติดฟิล์มอะฟิล์มมันจางเลยนะครับฟิล์มสมัยก่อนเนี่ยจะได้สีน้ำตาล <laughs> หัวจะปวดข้างหน้าไม่ได้ติดนะครับผมว่ากระจกมันแตกอยู่นะครับผมต้องหากระจกก่อน เดี๋ยวค่อยติดแล้วกัน เรื่องยางเรื่องอะไรเนี่ยผมก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับผมนะว่ายางอะไรนะครับขนาดไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมนะ กระทะวันนี้ก็น่าจะได้ขัดนะครับผม ดูหาง ต้องมีเหล็กเสียบด้วยนะเนี่ยถ้าวิ่งล่อง ต้องมีเหล็กตัวนี้เสียบด้วย เพราะว่าอะไรครับผมนะฮะว่า กันของตกของร่วงอะไรเงี้ยนะครับผมนะฮะพวกแท่งยาวๆพวกเป็นท่อเป็นอะไรเงี้ยผมต้องใช้นะครับผมนะฮะ จำไว้เลยครับผมนะ นี่ต้อง ผมได้ ซื้อหลักยาวมาแล้วนะครับผมนะหลักยาวคือ ถ้าหลักถ้าหลักเดิมเนี่ยนะฮะ ไม่พอนะผมนะฮะนี่ ใส่กระทะแบบ เอ่อเหล็กธรรมดาได้อยู่นะฮะ ถ้าใส่เป็นแม็กแบบว่า กระทะอลูมิเนียมเงี้ยนะฮะมันต้องใช้หลักยาวมันหนานะครับผมนะฮะอลูมิเนียมมันหนามากเลยนะฮะแต่มันเบาเบากว่านี้อีกเบากว่าเหล็กนะฮะ ต้องไปคัดสรรมานะฮะคัดสรร กระทะ อยู่หลังบ้านมาครับผม เครื่องก็ นิ่งนะนิ่งมากเลยเครื่อง สำหรับผมว่าเครื่องมันนิ่งนะ ปลายปลายลีดเลย น็อตนะผมนะน็อต อันนี้เห็นไหม เลดทุกตัวนะครับผมนะเลด น็อตเลด ย้ำเป็นเลดหมดนะครับ ดูตรงท่ออันนี้ยังไม่ได้ล้างท่อเลยนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยล้างนะฮะเออแต่พ่นสีเรียบร้อยนะครับตอนประกอบมันค่อนข้างจะ เลอะนิดนึงนะครับนี่ฮะน็อตเลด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 หมดเลย จับเลดหมดครับผม อันนี้ผมก็ปัดให้มันเงานะ เงาตาแตกเหมือนกันนะครับผม ไปเดี๋ยวจะได้ ไปร้าน ติดแอร์ติดฟิล์มกันผมนะฮะ แอร์จอดนานก็เสียได้เหมือนกันนะครับผมนะฮะถ้ารถจอดนานนี่เสียได้นะครับผมนะฮะไม่ใช่เรื่องดีนะถ้าจอดนานนะฮะ รถต้อง เอ่อ ขยันสตาร์ทหน่อยถ้าไม่ได้วิ่งก็สตาร์ทหน่อยออกไปวิ่งนิดนึงก็ได้นะครับผมนะฮะ ไปเดี๋ยวเราจะได้ไปแล้วไปครับผม เนี่ยกำลังออกจากบริษัทนะครับผม นิ่มมากเลย อันนี้สงสัยตะลืนหรือเปล่าตะลืนแกจะไปไหน สงสัยตะลืนไปขับแมคโครนะครับผมวันนี้ บอกไว้งา เหลือเฟือเลย ดีดครับผม ฮะ โหลห้าครับผมโอ้โห ไป วิ่งเบาเลยครับ สุดยอดจริงๆ ก็จากบริษัทไป ที่ติดฟิล์มนะครับผมนะไม่ถึง ไม่ถึงไม่น่าจะถึงเจ็ดกิโลนะ ไม่ถึงห้าหกโลหรอกนะ ประมาณสามโลสี่โลนี่แหละประมาณนี้ครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ ดูฟิล์มก็ <laughs> ใสหมดนะข้างหน้าก็ใส ใสมากๆเลยนะ ดูกระจกมันแตกนะผมนะ เมื่อก่อนก็ น่าจะมีคน เอากระติกน้ำไว้นะครับผมนะแล้วก็ยกหัวอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะมันก็ ทำให้ กระติกน้ำหล่นไปใส่กระจกน้ำแตกเลยนะ ไม่ได้โดนเม็ดหินไม่ได้โดนอะไรนะผมนะกระติกน้ำนะครับผม ทำอะไรต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับผม รถเยอะครับผม ไปเดี๋ยวจะ ไปถึงแล้วก็จะถ่ายให้ ชมอีกครั้งหนึ่งครับผมไป ตอนนี้ก็ถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะฮะ ร้านก็จะอยู่เอ่อซ้ายมือนะขาเข้าพัทยานะครับผมนะถนนสุขุมวิทนะครับผมนะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับผมเนี่ย ร้านเขาก็ใหญ่มากเลยเนี่ย มีฟิล์มลามิน่ามีอะไรไฮคูอะไรมีเยอะครับผมนะ แบตเตอรี่ก็มีนะเนี่ยฮะ นี่ก็จะมาติดฟิล์ม ให้เจ้า Super Great สักหน่อยโอ้ทำไมไฟมัน ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะฮะ สว่างน้อย ต้องถอดมามันมีแมงข้างในนะครับผมฮะ เดี๋ยวรอร้านเขาเปิดแป๊บหนึ่งครับผมประมาณสัก ยี่สิบนาทีเขาก็เปิดแล้วเอ้ยประมาณสิบสิบนาทีก็เปิดแล้วผมไป ตอนนี้ก็ เติมน้ำยาเสร็จเรียบร้อยครับผมนะ แอร์เย็นดีมีแห้ง เย็นดีครับโอ้มีไฟพร้อมนะพี่น้อง เนี่ยเติมน้ำยา ฟิล์มฟิล์มก็ ติดอีกร้านหนึ่งครับผมร้านนี้เติมน้ำยาแอร์นะเพราะว่าร้านนี้ก็ เกี่ยวกับเรื่องแอร์เนาะโอเคครับ เดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งครับผม ไปกัน let's go ครับผม อ่า ตอนนี้ก็มาถึงร้านติดฟิล์มอีกร้านหนึ่งครับผมนะร้านแอร์กับร้านฟิล์มนะครับคนละร้านนะครับที่มาทำนะครับผมนะฮะ มานี่ร้านแอร์ ร้านแอร์ก็ไปทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาร้านฟิล์ม เรามาดูครับผม อัส โอ้ อันนี้เป็นฟิล์มที่มันแถมมากับรถไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้ ฟิล์มนานเลยเนาะ หลายสิบปีมั้งนี่ฟิล์มตัวนี้จนจืดหมดแล้วนะ
ใช่
โอ้จางมาก
ส้มแล้วเนี่ย
อืมออกส้มไปเลยฮะ นี่ครับชื่อผมน้ำยา ข้างในกว้างไหม กว้างนะ นะนอนได้เลยไม่เหมือนรถกระบะนะพี่ อืม ครับ อืมต้องไล่แบบนี้มันยี่ห้ออะไรพี่ที่ที่เราติด
ที่เรากินไปเหรอ
นะครับติดใหม่
สามเอ็มครับ
สาม เอ็ม มันดีไหม ใช้ได้ฮะ อืม
ใช้ได้อยู่
ติดไปก่อนข้างหน้ายังหากระจกไม่ได้นะครับผม กระจกหายากนะรุ่นนี้หายากมาก
ใช่
เดี๋ยวรอมาติดรอบหน้าอีกทีหนึ่งหากระจกได้ก่อน
ถ้าเป็นอีซูอะ
ง่ายเนาะ
สั่งได้อยู่เนี่ย
อันนี้ฟูโซผมไปหาแล้ว ไม่มีนะครับผมที่กรุงเทพไม่มีเลย
กรุงเทพก็ไม่มีเหรอ
ไม่ครับไปแล้ว นครปฐมก็ไม่มี เนี่ยแค่ยางขอบกระจกอะ เบิกศูนย์นะพี่ หมื่นนึงนะครับ เกือบหมื่นนึงอะเนี่ย
จกหน้าเหรอ
เนี่ยขอบกระจกเนี่ยเกือบหมื่นอะ ของรุ่นเนี้ยรุ่นนี้มันแพง มันทำมา อย่างกระป้นเลยนะ มันทำอะไรมาอย่างกระป้นเลยนะผมนะรุ่นนี้ครับผมสุดยอดจริงครับ
โอ้โหถ้าเป็นใน รถยุโรปจะขนาดไหนนะ
โอ้
วอลโว่
สุดยอด รุ่นนี้สิบปีแล้วแต่มันจอดอยู่ไง เอามาทำบิ้วใหม่นะ จะไปวิ่งงาน วิ่งล่องครับผม จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ หาอะไรกินข้าวก่อน ข้างในก็จะเอาไปล้างจะเอาไปซักนะครับผมนะนี่เห็นไหมมันจะดำๆเงี้ยเราก็จะเอาไปล้างไปซัก ร้าน ซักน่าจะ แถวแถวชลบุรีนี่แหละครับผมนะหาร้านก่อนเนี่ย เดี๋ยว ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะครับผมนะไป เซเว่นเนี่ยซื้อของ ไปซื้อของที่เซเว่นดีกว่าครับผมนู่นเซเว่นเห็นไหมเซเว่นปตทครับผมนะไปยังไง ไปดูกันครับผม ไปตอนนี้ก็ได้เวลาเดินกลับนะกลับไปรถเราแล้วนะครับก็ซื้อน้ำมาให้ช่างแล้วก็ซื้อพวก เอ็ม ร้อยอะไรเนี่ยมาให้ช่างนะครับผมนะไป นะครับ ซื้อ Lady Boot นะครับผม นี่ครับ นี่ นะครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ย อ๋อลอกตัวนี้อยู่อ่ะพี่ อ่าลอกตัวนี้อยู่ นี่เห็นไหม เดี๋ยวไปดูตอนใกล้จะเสร็จครับผมไป ไปกันครับ เดี๋ยวผมก็ จะไม่กินข้าวดีกว่าเดี๋ยว ใกล้จะเสร็จคอย ออกนะฮะออกไปบริษัทแล้วคอยไปกินดีกว่าเนาะ ไปครับ ดูไปดูกัน นี่นะครับผมนะ ก็เขาให้มารอข้างบนโอ้โหรู้มากครับ เขาให้เป็นอ่าตรงนี้เป็นห้อง อ่า รับรองลูกค้าอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะฮะ โอ้โห มีทั้งเกมมีทั้ง มันโคตรหรูนะครับผมเออเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับผมนะ หรูมากแล้วก็ดูภายใน ยัง ยังสวยอ่ะ ฮะนี่หัวลากเราก็อยู่ข้างล่างเลยนะครับผมนะ นี่ ยังไม่เสร็จเลยนะ โอ้ ดู เบาะนงเบาะนวดก็มีครับผมนะ อืม นี่ดูครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ โอ้ผมก็เพิ่งเคยเห็นครับ รับรองแบบเป็น วี ไอ พี มากนะครับผมนะ ดู เนี่ยก็ขึ้นมารอข้างบนนะครับผมนะ รอต่อไปครับรอเสร็จ นี่ตอนนี้ผมก็ลงมาจาก ห้องรับรองนะฮะ ขึ้นอ้าวติดแล้วมืดไหมก็มืดนะ
แสดงว่าจบไอ้นั่น
ไม่ข้างนอกอันนี้ข้างนอกกันเนี่ย
ไม่ใช่ข้าวไม่น้ำเยอะ
ใช่ ข้างนอกนี่ครับเสียมาร์ค แล้วก็เฮียมา เสียตังค์วันนี้อีกแล้ว <laughs> เสียตังค์อีกแล้วครับผมวันนี้นะมาเสียตังค์อ่ะทำฟิล์ม
เออ
เรียบร้อย
มืดดีว่ะ
มืดดีไหม
ไม่จำเป็นต้องมี
โอ้ เนี่ยขับเองไหมเนี่ยจะขับไหมเนี่ยคันนี้
เอาข้างหลังอ่ะ
รถแรงมืดไหมมืดตึ๊บเลยอ่ะ
เออข้างหลังสิเออ
เออสุดยอดเลย เสียมาร์ค
เออ
เอ็มร้อยเอ็มร้อยของใครเนี่ยโอ้เอ็มร้อยของผมเนี่ยว่ะ โอ้เสียมาร์ค ฮะ
หมดละ
เนาะเขาน่าจะแถมนะอันนี้ไม่อันนี้ อันนี้ของเราเอง อันนี้ที่มาติดกับรถนั่นเนี่ย ข้างหน้านี่คือ นี่ตรงเนี้ยกระจกมันแตกเราก็ต้องเปลี่ยนกระจกก่อนนะเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวคอยหามาเปลี่ยนนะครับผมนะ ก็ใสๆวัยรุ่นชอบนี่เป็นไงล่ะใสๆวัยรุ่นชอบ สุดยอด
ติดเร็วดี
ติดเร็วไหม ไปดูไปดูห้องรับรองแขกแบบโคตรหรูอะข้างบนอะ
ขนมกินได้หมดอ่ะอยู่มีห้องกินที่นวดมีเล่นเกม
เออ หรูเนาะมี เล่นเกมมีหมดเนาะ
ครบหมดทุกอย่างละสุดยอดแล้วที่เนี่ย
โอ้โห สุดยอด
บล็อกกระจกโอ้โหแค่นี้เรื่องของเรา
นี่ เย็นเขาบอกว่าแอร์เย็นมาก เย็นจนสั่นหนาวเลยอ่ะ สั่นหนาวเลย
มีเล่นเกมแบบโอ้โหตุ้มแบบ โคตรสนุกเนี่ย
แอร์เย็นมากเลยครับผมคันนี้นะ แอร์เย็น
เย็นเดียวกับในออฟฟิศเลยอ่ะ
นี่ก็ เขาไล่มาหมดละนะฮะเหลือข้างหน้าเดี๋ยว
อย่างดีสุดเลย
เราหาใส่อีกทีหนึ่งครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นรถมาเรียบร้อยครับผมนะ แล้วก็เปิดแอร์ตรงนี้นะฮะ โอ้แอร์เย็นเขาบอกว่าแอร์เย็นอ้าว อ๋อนี่นี่รถพัดลมตรงนี้อ่านี่ไฮเทคเหลือเกินครับ ผู้สาวงามงามเลยพี่น้องเบิ่งนั่นนี่นะฮะงามงามพี่น้องเอ้ย มืดนะมืดตึบเลยพี่น้องเบิ่งฟิล์มข้างในนะ เดี๋ยวต้องไปหาอ่าร้านที่เขาซักพรมซักอย่างนะพี่น้อง ผู้สาวไอ้ เฮ็ดอันนั้นไหมอย่างเขาเอิ้นว่าอย่าง เกี่ยวกับพวกบัญชีนะครับผมเนี่ย มาให้เฒ่าแก่ผมเซ็นแล้วก็ เฒ่าแก่ผมก็กลับบ้านแล้วครับผมนะเราก็เดินทางกัน กับบริษัทกันต่อครับผมนะฮะ ไฟติดหมดนะครับ ไฟหลอดขาดฟังสายนะครับ ถ้าต้องเปลี่ยนนะเนี่ยนะครับผม ไปก็ต้องเดินทางกันครับผม ตู้ปิดเนี่ยยังเนี่ย เช็คเบิ่งว่าอหย่างอยู่ในนี่บ่คาข้อลืมเครื่องหมอเครื่องมือเขานะครับผมนะฮะ ไปครับผม ไป let's go ครับ ตอนนี้ก็ออกจากร้านเรียบร้อยนะผมนะฮะจะอยู่ ถนนสุขุมวิทนะครับผมนะ เหมือนกันกับร้านแอร์ร้านแอร์ก็ ฝั่งขาเข้าเนาะแต่ว่า ร้านฟิล์มนี่ <coughs> อยู่ฝั่งขาออกพัทยานะครับมุ่งหน้าไปชลบุรีนะครับผมนะ ชื่อร้านว่าร้าน เอ่อ พุทธรักษานะครับผมนะฮะอุ้ยร้านแบบ หรูมากครับผมนะร้านแล้วพนักงานก็ทำดีมากเนียบเลยครับผมนะฮะ อันนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกกระทิงรายนะครับผมนะ เป็นสามแยกนั่นเองนะครับผม สามแยกกระทิงราย แถวนี้ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับผมต้องระวัง ไว้ให้ดีเลย ไป เดี๋ยวก็จะได้ไปถึง บริษัทของเรานะครับผมนะ ตอนนี้ก็มาถึง บริษัทของเราแล้วนะครับผมนะฮะ นี่ ก็จะมีปัญหาตรงที่ มองนี่แม่นว่าไอ้แก้มเนาะ แก้มมันสิขดจังหน่อยไปติ มองตัวจับมัน
ขาบิดนิดเดียว
บิดหน่อยนึงเนาะมันก็เลยบ่แกบเขาเอื่นว่าบ่แกบนะครับผมนะภาษาลาวบ้านเฮาเนาะ นะภาษาไทยเรียก มันบ่แกบนะ ภาษาไทยอื่นจังเอง มันไม่สนิทเออ เงี้ยอยู่ เห็นบ่ เจอ ช่างหมูนะครับผม ช่างหมูนี่เฮ็ดได้สู้ยางครับผมนะสากกระเบือยันเรือรบนะครับผมพ่นสี นะพ่นสีเคาะโอ้เฮ็ดเบิดสุยางครับผมนอกนอกสถานที่ได้เรา อันนี้ก็คือ ฉีด อ่า ซอนเนกไว้นะครับผมได้คัดออกคัดออกก็จะได้ช่างหมูนี่ละพ่นสีให้แม่นบ่ สุดยอดอีหลีดิช่างหมูเออแกบยังไง เกือบแกบ
มีครีมบ่
คิมล็อกบ่
ครีมล็อกก็ได้
อืม นี่ครับ นี่ครับ อ่ารถที่ อู่นะฮะอู่ของเถ้าแก่ผมนี่เยอะครับผมนะ อันนี้ก็ คันนี้นะเตรียมตัวออกวิ่งนะเนี่ย ภายในประมาณสักสองอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ได้น่าจะได้วิ่ง แต่น่าจะเกินนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ อ๋อมันอยู่ข้างในบ่ายนะ
หืม
อยู่ข้างในดิ
แนน
อ๋อ มันต้องถอดตัวนี้ออกเลยนี่เนาะ
อืมเอาไปค่ายหนึ่งค่ายหนึ่งเออ
เนี่ย นานเห็นบ่ สร้างหมูสร้างหมูเราหูเห็ดเบิดสุอยางเลยพี่น้อง จางแล้วได้ได้นี่ พ่นสีสุยางหล่นนะ
อืม
ตั้งแต่เรือดำน้ำ ยันเครื่องบินรบ เอฟ สิบแปด โอ้เฮ็ดได้เบิดนะครับ โอ้เจ๋วเลยเนี่ยนี่ติดฟิล์มมา เดี๋ยวเราก็ต้องเอารถไปเข้า car care ครับผมนะฮะ ไปอาบน้ำ อ่าซักข้างในใหม่นะครับผมนะฮะ จัดไปนะครับผมวัยรุ่น แถวภาคอีสานนะครับผมทักทายกันได้ครับผมนะครับ เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนครับไอมาโดนระบอย
ถึงหน้าเหมือนที่เลยนะ
บ่ นี่บ่ขั้นนี้บ่
เออบ่ได้เฮ็ด
พ่นสิบ่
มาเอาที่เนอร์ไปพ่น
พ่นขั้นไหน
รถตักอ่ะ
รถตักยังไม่เลี้ยวบ่จอดอยู่หัน
ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
เฮ้ย นี่เห็นบ่นี่แกบเลยวะ เจอสร้างหมูเข้าไปแกบครับผมพี่น้อง
อืม
เบิ่งเอารถนะ เดี๋ยวเราสิได้ไปไอ้ อาบน้ำให้มันจังน้อยได้คันนี้เนาะ
อืม
แจ๋วเลยเด้คันนี้ แต่ว่าเครื่องนิ่มคัก เครื่องนิ่มมาพี่น้อง ไม่ต้องสืบ นี่เห็นบ่ เฮ้ยเจอสร้างหมูเข้าไปนี่เอ้ยโกปัญหานครับ
อืม
เอฟ วี ห้า หนึ่งสามแปดนะครับผมนี่เบิ้งรหัสใจ ข้างหลังสามแปดนี่ สามแปดศูนย์ มันเป็น เรียกอย่างนั้นก็โชกุนบางคนก็เรียก Super Great ครับผมฮะ เอา กลับเร็วใช่ โอ้ตายเลยใจสิเนาะว่าพ่นให้มันแล้วได้ขั้นนี้เนาะ นี่ครับ นี่ กล่องเครื่องมือเดี๋ยวไม่รู้ต้องทำอะไรอีก กระทะนะครับผมต้องขัดกระทะหรือเปล่านะครับผมนะ เดี๋ยวต้องไปดูกระทะครับผม เดี๋ยวจะทำอะไรอีกเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปครับ